สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับช่องเจไดตะลุยเกมอีกแล้วนะครับทุกคน นี่ก็จะมาเล่นเกม อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย Free Fire Pixel Panther Roblox Gorilla Maker Shadow Fight คือ Winner Mini World นั่นก็คือ Shadow Fight นั่นเองนะ ยังไม่เคยเห็นกันใช่ไหม หรือว่าเห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะ เราจะมาเล่นกันเลย ภาคสี่นะเนี่ย มาต่อกันเลยทุกคน มาแล้วมาแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเลือกไอ้ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวตรงกลางอะผมจะเลือกไอ้ตัวตรงกลาง ดันเลือกผิดซะได้ ผมชื่อก็หมดครับนะ เฮ้ยจุ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเป็นไงล่ะเฮ้ย เอาเปล่า เฮ้ยจุเฮ้ยจุเฮ้ยจุเฮ้ย เฮ้ยจุ เฮ้ยจุโอ้ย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  เฮ้ยจุเป็นไงล่ะครับเฮ้ย เฮ้ยจุ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันโหดมันโหดมันโหด ผมว่าผมต้องใช้อันนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยจุ วิเกือบเกือบเกือบปิ้ว เฮ้ย ยาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยจุ เฮ้ยจุจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เป็นไงเนี่ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ย นี่นี่ อะไรอะไรอะไร เรียบร้อย นะเรียบร้อย ลงมาดิครับ อืมมา เปิดด้วยหน้าไม้ ปาบ ฮึบปาบ อันนี้อันนี้ อันนี้อ่า เอาไปดิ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  พิว จุกจุกจุกจิ้ง เจอโดนแทง อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เรียบร้อย ตาย แพ้แล้วนะทุกคน มา เอาแล้วตัวนี้ เนี่ยผมถนัดใช้ไอ้ตัวนั้นอะใส่หมวกแล้วใช้หอกอะ อย่างชอบเลย นี่เจอเจอไปหน่อย ยิงยิงยิง ยิงต่อดิ ทำไมยิงไม่ได้โอ้โหเลือดจะหมดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยกด จะกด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 เอ้ยจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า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  เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอือหือ เสียอะไรมาตอนนี้ ผมจะใช้ตัวนี้รับรองผมไม่แพ้แน่นอน เดี๋ยวคุณดูทุกคนดูนะ อืมมา ธนูเปิดด้วยธนูเปิดด้วยธนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงวิญญาณ ดึงวิญญาณ กุชิเบลเป็นไงล่ะครับผมอานาตะตะ ฮึดจ้าฮึด จ้า นี่ นี่นี่ ฮึดจ้า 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 ฮึดจ้าอ้าวหมด เจอนี่ไปซะหน่อย ปะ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 มาดึงวิญญาณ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 อ่ะดึงวิญญาณโอ๊ยโอ๊ยดึงวิญญาณดึงวิญญาณ จะตายแน่จะตายแล้วอึด กระโดดก่อนกระโดดนี้ก่อนกระโดดนี้ก่อนเฮ้ย ยิงธนูป้าบ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยต้องหนีก่อนหนีก่อนทุกคนหนีเอ้าหนีเอ้าเออจะ ตายแน่ สวยแน่ คือ ตาย ผมคงต้องใช้ตัวผมเกลียดตัวนี้มาก คือเกลียดแต่เนี้ยทุกคน อืม เอาตัวนี้แหละ มา ขอให้ชนะละกันนะทุกคน เฮ้ยพลังนี้ เฮ้ยจ้า อืมอืมสู้อีก นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยโอ๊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 ยอุ๊ยอุ๊ยกระโดดกระโดดกระโดดเอ๊ะกระเอ๊ะจะเอ๊ะจะ ฮึป่าฮึปัง เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า หืม หืมเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เฮ้ยจ้าฮึป่า ฮึปังครับ ปี อุ้ยอุ้ยทุกคนโอ้ยตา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 ยแน่เฮ้ย เชี่ยว อืมอืม โอกาสโอกาสหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ยโอ้ย ตายแน่ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เฮ้ยจ้าเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยจ้าปิดฉากปิดฉากปิดฉาก ปิดฉากปิด ลี เป็นไงล่ะเกมบั๊กเลือดเท่านั้นไม่ลดเลย ปิดฉาก เฮ้ยมันกระโดดนะทุกคนเป็นไงล่ะคะ ชนะแล้วนะทุกคน วิฮี ไฟแปส ชนะแล้ว ต่อไปเล่นเกมไหนดีทุกคน เอาเกมไหนดีเอาเกมไหนดี ไหน ดีอีอี เฮ้ยมีหงอคงด้วยทุกคน นี่อัพเลเวลก็อือหือ อะไรกัน เดี๋ยวผมจะอัพตัวเลเวลตัวละครดีกว่า เงินที่มีไปซื้อตัวละครใหม่เนาะ ไม่รู้นะเงินพอเปล่า <laughs> Back to the โอเค เฮ้ยอยากได้ตัวนี้มากแต่เสียเงินเนาะผมไม่เอา เนาะทุกคน นี่ up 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 มีอะไรอีกไหม นี่สี่ร้อยห้าสิบแล้ว น่าจะซื้อได้แล้วเนาะ นี่ enter ปะ ซื้อห้าสิบ register สิบไป เอา ไม่เห็นมีอะไร ทีม เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ confirm ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาตัวนี้ confirm ไป เอาตัวนี้ confirm ไปได้สามตัวละครใหม่ แล้วก่อน อือหือ สุดยอดผมได้ตัวละครใหม่แล้ว ตัวละครใหม่หมดเลยสามตัว บอกเลยว่า ต้องใช้ตัวนี้ก่อนจะแล้ว ลองดู อาจจะเสียเปรียบนะเอ๊ะ ผมว่าไม่เสียเปรียบด่านนี้ เอาไปกินเอาไปกิน เฮ้ยจุชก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  เอามาละเตะซะหน่อยเตะก้านคอเตะก้านคอ ฮึดเจ้าฮึดเจ้าเจ้า ฮึด จ้า ฮึด ฮึดจ้า ฮึดจ้า ล่างนี้นี่ เอาไปละ เอาไปเอาไปละเอาไปละ เอาแล้ว ตายแน่ตายแน่เออตายแล้ว ผมตายทุกคนตัวนี้มันโหดจริง ไปจุดตัวนี้ก่อนละกันเดี๋ยวตัวสุดท้าย เดี๋ยวผมจะอ่อนให้ตัวเนี้ย ดูดิเฮ้ยอะไรอ่ะ เจอนี่ไปหน่อย อืมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแน่ แย่แล้ว ฮึดฮึดป้าบ ฮึจ้ะ อืม อืมผมจะครั้งนี้ผมจะปล่อยให้มันฆ่านะทุกคน อะไรอะไร อ่ะผมอ่อนให้มันแล้วนะ ครั้งนี้ผมจะแพ้ละกัน เพราะผมจะลองใช้ตัวละครนั้น ไม่แพ้เหรอ คิดว่าฉันจะไม่แพ้นะ ฮึต้องชนะอยู่แล้ว มันจะใช้ตัวละครอ่า อ่ะครั้งนี้ผมตายแน่ ยิปิ้ง อืมผมจะครั้งนี้ผมจะตายเนาะ แต่สู้หน่อยก็ดี สู้หน่อยก็ดี สู้หน่อยก็ดี สู้มา มา อุ๊ย อืม นี่ นี่ อุ๊ยอุ๊ยเตะ เตะ เตะ ตาย เฮ้ย ซื่อ ซื่อ เล่นไม่ซื่อ เล่นไม่ซื่อ อุ๊ยอุ๊ยตายนี่ ตายนี่ อือหือ ตายแน่ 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 อุ๊ยยิงปึ๊ด อือหือ นี่ แทงเข้าไป ฮึดจ้า ฮึดจ้า อืม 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 เรียบร้อย อืม มาครั้งนี้จะไม่อ่อนให้แล้ว เฮ้ยจุ เฮ้ยจุจุ เฮ้ยจุเฮ้ย อืม อืม ฟาด ฟาด อย่า อย่าคิด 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 ตาย แพ้ ทุกคน ผมแพ้ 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 ผมต้องการตัวละครใหม่ ผมต้องการตัวละครใหม่ เฮ้ยฉันต้องการตัวละครใหม่อะ ผม อยากซื้อ ตัวละครใหม่ ผมต้องการซื้อตัวละครใหม่ไฟปัส มา เอ้า อะไรกันแบบนี้ อืมไม่ได้ quest quest คลามไปสิครับ อ่ะ เดี๋ยว ไม่ผมไม่ดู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  เดี๋ยวลองออกนะ เอ้ยต้องมาโฆษณาอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวตัดออก ดีเทลไหนดูดิ training สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย